สวัสดีครับ ตั้งแต่ ปิดตลาดนะครับแล้วก็ผมเนี่ยติดตามข่าวรอจนกระทั่งมีการชูเสื้อ นักเตะจนครบแล้วจริงๆนะครับ คนแรกที่มาชูก็คือเบนเดวีสจากเปรสตันนอร์ทเอนด์ ก็ได้เบอร์ ยี่สิบแปด ไปนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยก็โอซานคาบักนะครับ เด็ก ตุรกีอายุ ยี่สิบ นะครับผมก็รอจนกระทั่งเฮ้ย มาชูเสื้อสักทีได้เบอร์ สิบเก้า นะครับ อีกคนหนึ่งไม่พูดถึงนะครับก็คือ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับอายุ สิบเก้า จากเซลติกก็คือเลียมฮิลส์นะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟสองตัวเนี่ยนะครับ ที่ผมพูดก็คือเป็นหยินหยางนะครับก็คือสายบุญกับสายบู๊นะครับ มีคำถามมากมายที่เกิดขึ้นนะครับจากกรณีนี้เฮ้ย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก มันจะไหวหรือตอบได้เลยว่า ถ้าเก่งจริงก็ไหวนะครับ รู้จักฟาบิโอ คานาวาโรไหม คานาวาโรเนี่ย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรได้บัลลงดอร์ อยู่กับสโมสรใหญ่ทั้งนั้นนะครับแล้วก็เป็นหัวใจเป็นกัปตันทีมชาติอิตาลีนะครับ สปริงข้อเท้านี่สุดยอด ทางบอลนี่สุดยอดสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟได้ ใครอีก ที่ไม่สูงมัสเคลาโน ไปยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟให้กับบาร์เซโลนา เพราะฉะนั้นส่วนสูง อาจจะมีผลในบางกรณี แต่สำคัญก็คือความเข้าใจเกมและจังหวะการเล่นเพราะฉะนั้นไอ้ข้อโต้แย้งเรื่องส่วนสูงไม่ใช่ปัญหาแต่ทีนี้มาดูว่าเอาข้อเท็จจริงไอ้คู่นี้มันเล่นลูกโด่งดีไหม ดีครับ ผมไปดูคลิปแล้วเนี่ย แล้วก็มีข้อมูลเชิงสถิติมาด้วยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยนะครับทั้งการเซฟ ทีมตัวเองด้วยการแย่งโหม่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโอซานคาบักเนี่ย ติด top five ตำแหน่ง เซนเตอร์ฮาล์ฟที่แย่งโหม่งดีที่สุด ได้ดาวรุ่งยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกานะครับ ลีกเยอรมันเนี่ยผู้เล่นเนี่ยสูงระดับหนึ่งร้อยเก้าสิบเยอะมากนะครับแต่นี่คือผู้เล่นสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตร ที่ ชิงจังหวะโหม่งในระดับ top five แล้วทำประตูจากลูกโหม่งได้สี่ลูก นะครับ ทำประตูได้หมดหกลูกนะครับยิงด้วยเท้าสองลูกแล้วก็โหม่งด้วยสองลูก character คล้ายๆลอฟเรนอันนี้ยืนยันว่าใช่นะครับ นี่คือหยางนะครับ อ่า ส่วนอีกคนก็คือเบนเดวีสเนี่ยก็คือหยิน ทีนี้มาอธิบายอธิบายคำว่าหยินหยางนะครับ หยินหยาง เอาหยางก่อนนะครับ จริงๆมันต้อง หยางแล้วก็หยินนะครับหยาง ก็คือดุดันก้าวร้าวแข็งแกร่งเกรี้ยวกราด นักรบเพศชายหยินนะครับ ก็คือ ใช้สติปัญญาจังหวะ ชั้นเชิงกุนซือสายบุญนะครับ อ่อนแต่ยืดหยุ่นนะครับแม่นยำฉลาด คำจำกัดความสำหรับหยิน ก็คือเบนเดวีสนะครับ สำหรับหยางก็คือโอซานคาบัก ถ้ากรณีเอาหยางจับคู่กับหยางปัญหามีแน่เพราะอะไร เพราะมันตื่นตัวแล้วก้าวร้าวทั้งคู่นะครับ อาจจะยืนไม่ครบเกมแล้วก็ไม่มีหยินมาคอยคุมหยางนะครับ หยินหยางมันต้องสมดุล มันถึงจะอยู่ได้ ในบางกิจการเนี่ย เจ้านายเนี่ยเก่งมากเลยแต่เกรี้ยวกราดมากนะครับ คนก็ทำงานด้วยลำบากนะครับ บางกรณีนี้ก็ต้องให้คนที่อ่อนโยนกว่าเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาในบางเรื่องนะครับเหมือนกัน ทั้งหยินทั้งหยางเนี่ยนะครับ เอากรณีหยาง โอซานคาบักเนี่ย เกรี้ยวกราดดุดัน แล้วก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ แตกมาก็ไม่รู้กี่ครั้งนะครับแล้วก็แย่งมงเนี่ยไม่มีกลัวว่าใครจะสูงกว่านะครับเข้าปะทะดุดันหนักหน่วง ถ้ามาจับคู่กับไอดอลของตัวเองก็คือฟันไดฟ์ ผมบอกได้เลยว่าคู่นี้เนี่ย ก็กลมกล่อมมากๆเพราะฟันได้นี่สายบุญชัดเจนนะครับ จะมีหยางบ้างคือในหยินมีหยางในหยางมีหยินอยู่แล้วนะครับแต่ ของโอซานคาบักเนี่ยมันหยางเยอะกว่าหยินนะครับ ฟานได้เนี่ยมันหยินเยอะกว่าหยาง แต่ถึงเวลาเนี่ยดุดันก้าวร้าวก็ได้ระดับหนึ่ง ถ้าคุณไม่มีความสมดุลในหยินหยางนะครับคือคุณมีแต่หยางไม่มีหยินมันเป็นไปไม่ได้ ในทุกคนนะครับมีมุมที่อ่อนโยนเหมือนกันเนี่ย ถ้าจับคู่กับฟันได้ จะได้คนที่พร้อมทุ่มเทแล้วยอมรับ การชี้นำของลูกพี่แบบเต็มที่นะครับ นักเตะสายหยินของเรานะครับ มีใครบ้าง มาติบใช่นะครับแต่มาติบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกคลิปหนึ่งนะครับมาติบเนี่ยตอนนี้ทำใจเลยนะครับ ลงมาก็แบบนี้แหละกระสอบกระแสนะครับโดยเฉพาะปีนี้ด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ เป็นวิบากหนักมากสำหรับมาติบนะครับจริงๆเนี่ยวิบากหนักมันเข้ามาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่ามันมาเริ่มแสดงผลแรงเพราะว่า ไอ้ตัวเก่ามันส่งท้ายมาแล้วไอ้ตัวใหม่เข้ามารับช่วงพอดีมันเป็นจังหวะที่เปลี่ยนผ่านแล้วก็ เหมือนกับช่วง ปลาเปลี่ยนน้ำอ่ะเวลาน้ำหลากมาเนี่ยปลาลอยตายเป็นแพเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ นอกเรื่องทุกที ก็กรณีอย่าง คาบักเนี่ย ดุดันแล้ว ไล่กัดไม่ปล่อย ห้าวหาญไม่มีกลัวนะครับ แล้ว ผู้เล่นสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรเนี่ยนะครับ ไป take แย่งโหม่งกับผู้เล่นสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ย แล้วติด top five นะครับอย่าลืม แต่ละสโมสรเนี่ยเขาจะมีผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยคู่หนึ่งนะครับสองคนเพราะฉะนั้นสิบแปดสโมสร ในบุนเดสลีกา มันก็จะมีผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยสามสิบหกคน สามสิบหกคนเนี่ยนะครับ คุณมาอยู่ที่ห้าเนี่ยไม่ธรรมดานะ ด้วยส่วนสูงที่ไม่ได้สูงได้เปรียบใครมากมายแต่ การขึ้นไปเล่นลูกตั้งเตะเวลาตัวเองเนี่ยได้ลูก set piece ก็ทำประตูได้บ่อยนะครับและอย่าลืมว่าทีมเชลเก้เนี่ยนะครับเป็นทีมที่ได้โอกาสไม่เยอะเลยนะครับ คือพอเสียบอล โอเคข้างหลังเซฟให้พอบอลขึ้นไปถึงแดนกลางก็ถูกบีบถูก press เสียบอลอีกบอลก็กลับมาอีก นะครับ เสียไปสี่สิบเก้าประตูแล้วถึงนาทีนี้นะครับอยู่อันดับสิบแปดมีอยู่แปดคะแนนเท่านั้นเองนะครับ ลูกได้เสียติดลบบานเบอร์ สามสิบกว่าลูก แต่เนี่ยนะครับ เป็นนักเตะอายุยี่สิบแล้วคุณจะให้ไปแบกทีมอย่างเชลเก้เนี่ย ยากมากนะครับ คือทั้งทีมเนี่ยมันเละทั้งทีมนะครับชาเก้เนี่ยเปลี่ยนกุนซือช้าไปนะครับ มันต้องเปลี่ยนช่วงระหว่างซีซั่นแต่เดวิดวากเนอร์เนี่ยก็อยู่มาจนขึ้นเข้าซีซั่นใหม่นะครับ พอมันตื้อนะครับ มันทำอะไรมันก็ผิดไปหมด ย้อนมาดู ฝ่ายหยินหรือฝ่ายบุญนะครับ สายบู๊ ก็คือโอซานคาบักสายบุญก็คือเบนเดวีสนะครับ ด้วยทักษะการไปกับบอลเนี่ยนะครับทั้งคู่ใช้ได้เลยนะครับ นักเตะตุรกีมันมีจุดเด่นเรื่องทักษะอยู่แล้วลองไปดูได้นะครับ ส่วน เบนเดวีสเนี่ยครับ เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ สายบุญ ไอ้คำว่าบุญในที่นี้ก็คือใช้สมองนะครับ จังหวะที่จะชิงจังหวะปะทะหรือเข้าบอลแบบโอ้โหทิ้งตัวสไลด์เสียบหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่โอเคแต่อ่านตำแหน่งดีมากๆ แถมเล่นในระบบหลังสองหลังสามได้หมดนะครับ สามารถขึ้นไปเล่นในแดนกลางได้อีกความเร็วทั้งคู่นี่ใช้ได้เลยนะครับ ดักทางเก่งมากนะครับ บล็อกลูกยิงหรือไปซ้อนในตำแหน่งเวลาลูกมันหลุดอะไรต่างๆเนี่ยเป็นตัวที่ไปสกัดอยู่ก่อนที่บอลจะข้ามเส้นเนี่ยเยอะบ่อยมากนะครับ บล็อกลูกยิงคู่ต่อสู้ได้ดีมากแม่นมาก โอซานคาบักเนี่ยบล็อกลวดบ่อยๆนะครับแต่อีกคนเนี่ยไม่ใช่เลยเบนเดวีสนะครับบล็อกบอลแม่นเหลือเกินนะครับ ออกบอลก็แม่นแล้วทั้งคู่เนี่ย คนหนึ่งถนัดซ้ายคนหนึ่งถนัดขวานะครับไอ้สายหยางเนี่ยสามารถมายืนซ้อนในตำแหน่งแบ็คขวาได้ ผมเชื่อว่าจะถูกส่งลงไปลองในตำแหน่งแบ็คขวาก่อนด้วยซ้ำไปเหมือนตอนพัฒนาโจโกเมสเนี่ยเพื่อให้เข้าใจการเล่น ในมิติหนึ่ง ที่จะมองเห็นในมุมว่าเฮ้ยเวลาเล่นแบ็คขวาเนี่ยคุณต้องการความช่วยเหลือแบบไหนคุณต้องการสนับคุณต้องไปสนับสนุนเพื่อนแบบไหนเหมือนโจโกเมสนะครับ อีกคนหนึ่ง เล่นแบ็คซ้ายได้นะครับก็คือเบนเดวีสนะครับ ออกบอลแม่นจ่ายบอลแม่นเป็นคน มีรายละเอียดสูงมากคาดการอ่านเกมนะครับ แล้วก็ ไม่ตื่นเต้น คนหนึ่งเนี่ย ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอีกคนหนึ่งเนี่ย โคตรนิ่งนะครับนิ่งมากนะครับ ทั้งสองคนก็เลยเป็นสายหยินกับสายหยางนะครับ หยินก็คือเบนเดวี่สายหยาง ก็คือโอซานคาบัก เราไม่ต้องการกองหลังที่มันดุดันมากจนเกินไป มันก็ต้องมีคนที่มาคอยปรับสมดุล และเกณฑ์อายุ ก็ได้นะครับเกณฑ์อายุ คาบักยี่สิบสบายนะครับ อีกคนเบนเดวีสนะครับ อายุ ยี่สิบห้าเพิ่งยี่สิบห้าเต็มนะครับอันนี้ก็สบาย เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง อันนี้ก็สบายอีก เล่นในลักษณะที่แตกต่างกันถามว่าทั้งคู่เนี่ยจะถูกพัฒนาไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาด้วย เชื่อว่าใช่ อีกตำแหน่งหนึ่งผมคิดว่ามีโอกาสจะถูกใช้งาน ก็คือตำแหน่งกองกลางตัวรับ เพื่อให้อ่านมิติของทั้งสนามได้ดี ดูพัฒนาการของเฮนโดยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างเนียนนะครับก็คือเล่นตัว holding มาเนี่ยเล่นจนเล่นจนต้องไปไปคุยกับคล็อปอะว่าขอเล่นตำแหน่งอื่นบ้างเถอะเจ้านาย เออเออใช่ใช่เออจริงๆแล้วเนี่ย you ทำอย่างอื่นได้มากกว่านี้นี่หว่าก็เลยลองให้เบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดก็คือ ไปเชื่อมในเกมรุกมากขึ้นนะครับ แต่ มิติหรือเข้าใจเกมเนี่ยคาดการณ์เนี่ยสูงมากนะครับไอ้ตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ เฮนโดเนี่ยพัฒนาเป็นนักเตะที่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่เฮนโดนาทีนี้สามสิบเข้าไปแล้วนะครับ แล้ว ตอนนี้คล็อปอยากจะให้มีเฮนโดเนี่ยสามารถเฮ้ย สามารถซีล็อกออกมาได้หลายๆคนเนี่ยมันจะดีมากตอนนี้ สองตัวนี้ผมดูว่ามีโอกาสผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ liverpool เอาทั้งคู่นะครับเอาเนี่ย ดังนั้น พอได้ทั้งสองตัวนี้แล้วนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือแนทฟิลิปเนี่ยนะครับ ในความคิดของผมเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างแต่ว่าตอนนี้ผมยังเชื่อว่าแนทยังมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองเพื่อจะได้สัญญาต่อไปแล้วผมก็เชื่อว่าแนทไม่อยากไปไหน อยู่ liverpool เนี่ย แล้วถ้ามีพื้นที่แล้วให้ยึดตำแหน่งตัวจริงได้นะ โอ้ยังโก้เลยแล้วมันได้ลุ้นมากตอนนี้นะครับ ผมว่าได้ลุ้นกันอีกอย่างคือสามเซนเตอร์ตอนนี้นะครับก็คือแนทฟิลิปตอนนี้นะครับในเกมเจอกับไบรตันเตะคืนนี้นะ ตีสามสิบห้านะครับ แต่ว่าคลิปนี้มันอาจจะขึ้นมาทีหลังก็ได้นะครับ โอซานคาบักกับ เบนเดวีสนะครับผมว่าทั้งสามคนนี้ น่าจะเก็บไว้ทั้งหมดนะครับ แม้ว่าจะได้ตัวเก่งๆเจ๋งๆเข้ามาอีกก็ตามคือตอนนี้ เอาที่มั่นใจจริงๆเนี่ยคิดว่ากลับมาแล้วเนี่ยสามารถอุ่นใจได้เนี่ยก็คือฟานไดแต่ฟานไดเนี่ย ผมไม่อยากให้รีบกลับมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือฟานไดเองเนี่ยเกิดปีมะแม่มาติปก็เกิดปีมะแม่นะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเจอวิบากคนละแบบนะครับ ฟานไดเนี่ยเกิด ปี มะแม่มาติปเกิดปีมะแม่แล้วก็ ราศีวันเนี่ยนะครับมันเข้าองค์ประกอบซัมเฮงพอดีนะครับ ถ้าโดนกระทบทั้ง ราศีวันและหลักปีเนี่ย ยากนะครับเดี๋ยวมาติปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ